เสียงหนังสือ เหตุต้นผลกรรม เรื่องผลกรรมในชีวิต อย่าได้คิดว่าบังเอิญ พี่น้องเถียงกันไม่จบไม่สิ้น พี่ก็ไม่ยอมผ่อนปลนน้อง น้องก็ไม่เคารพพี่ เป็นเพราะชาติก่อนต่างขาดเมตตาธรรม ข่มเหงรังแกกัน ชาตินี้ต้องมาเกิดเป็นพี่น้องกัน หรือแย่งชิงมรดก พี่น้องต้องกลายเป็นศัตรูคู่อริ สามีภรรยาที่ชอบทะเลาะวิวาท เป็นเพราะชาติก่อนภรรยาคิดร้ายต่อสามี หรือสามีข่มเหงภรรยา จึงเป็นเวรกรรมต่อกัน ชาตินี้จึงต้องมาเกิดเป็นสามีภรรยากันอีก ฝ่ายมาเกิดเป็นชาย หรือชายมาเกิดเป็นหญิง เพื่อใช้หนี้กรรม ชาตินี้กำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก หรือแก่ชราไร้บุตรดูแล เป็นเพราะชาติก่อนทำแท้งหรือฆ่าทารกแรกเกิด ชาตินี้จึงต้องอยู่โดดเดี่ยว เป็นกรรมสนอง ชาตินี้เกิดเป็นทาสหรือคนใช้ ต้องถูกข่มเหงรังแก เป็นเพราะชาติก่อนเป็นเถ้าแก่หรือนายหญิง ใจคอคับแคบทารุณโหดร้าย ชาตินี้จึงต้องเกิดมาเป็นบ่าวไพร่เพื่อชดใช้หนี้กรรม ชาตินี้อยู่อย่างไม่สุขสบาย ลำบากยากจน กินไม่อิ่มท้อง เป็นเพราะชาติก่อนไม่รักธัญญาหาร กินทิ้งกินขว้าง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ชาตินี้จึงต้องลำบากยากจน คิดทำการใดก็ประสบแต่ความล้มเหลว อันเป็นกรรมสนอง ชาตินี้อายุสั้นมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เสมอ เป็นเพราะชาติก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไร้เมตตาปราณีต่อสัตว์ ส่งผลให้ชาตินี้ถูกตัดทอนอายุขัย ต้องรับกรรมทรมาน จากการเบียดเบียนของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเป็นกรรมสนอง ชาตินี้ถึงแม้จะใฝ่ธรรมะ มุ่งหลุดพ้น ไม่กล้าทำชั่ว แม้แต่น้อย มุ่งมั่นทำแต่ความดี ขัดเกลาตน แต่ชีวิตไม่อาจปลีกตัวออกจากภาระผูกมัดทางครอบครัวได้ ต้องแบกรับหน้าที่เป็นเพราะชาติก่อนติดค้างหนี้สินเขาไม่ชำระ หรือยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณเขา ชาตินี้จึงต้องชดใช้หนี้กรรม ดังนั้นแม้ใจใฝ่ธรรมะ คิดบำเพ็ญธรรม ก็ไม่อาจปลดเปลื้องพันธนาการจากทุกข์นั้น จึงกล่าวได้ว่าชีวิตในชาตินี้ไม่สมหวัง เป็นเพราะวิบากกรรมจากชาติก่อนเป็นมูลเหตุ วิบากกรรมเหล่านี้ต้องขจัดให้สิ้นเสียก่อน สร้างบุญสร้างกุศล คิดทำการใดจึงจะราบรื่น ไร้อุปสรรคขวากหนาม แต่ถ้าไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ชาตินี้ยังคงสร้างสมบาปกรรมอีกต่อไป ทุกภพชาติก็จักชดใช้ไม่รู้จบสิ้น ขอให้ลูกๆทั้งหลายพึงสังวร ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สวัสดีค่ะ